ให้เราเทอินให้เพย์เกมเซมก่อนเนาะแล้วเพย์เกมเซมก็เทให้คาเทียเนาะ
ต้องถามก่อนว่าคุณทัศน์กินเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เหรอ โอ้น้อยมากเลยไม่ได้จัดของ160
ของผม158เอง
อ๋อเหรอโอเค
งั้นเดี๋ยวผมเทให้คุณทัศน์ดีกว่าถ้างั้น
แล้วคุณพัดก็เทให้
อาจารย์
รถเลส หรือได้ผม
รถเลน
โอเคงั้นผมแบบ
รถเลนได้เท่าไหร่ฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนของมากันนะ
อ๋อผม เอาเบสซิ่งหมด163
แป๊บนึงเราขอจัดของก่อนไม่เป็นไร
ไม่ได้ใส่หูไม่ได้ใส่หูครับไอ้ บวก10เนี่ย
เห็นวัน
เนาะผมบวก
เห็นวันก่อนจารย์บอกทำบูธได้ถึง183เลยไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ถ้าใส่ของครบ
เท่าไหร่ผมทำได้แค่ร้อยเท่าไหร่นะ178178ผมหาไม่เจอแล้วผมต้องยัดอะไรเพิ่ม
ก็เบสก็ ใส่โซลาเลียน ไอโรซาริโอพวก วาเลรอนพวกนั้นนะครับมันจะใส่เบสบวกอินได้อีกแบบ
อ๋อ
แล้วก็ปีก custom คุณก็ใส่ option เป็นบวกอินอีก3ทำมาวันเดียวก็ได้เพื่อลงนี้
อ๋อ อืมผมเข้าใจแล้วอ๋อแล้วผมก็คือธรรมดาเลยของพื้นๆเลย ผมได้ 178ก็เลยงง
แล้วก็ buff ตระกูลอีก buff ตระกูลไอ้บวกอิน8 ใช่
อัพตะปูนใช่ผม อัพแล้วครับใช่อัพแล้ว
แต่มันแค่160มันก็โอเคแล้วใช่ไหมครับ
ผมว่าสูง
ใช่ครับเกิน160ก็โอเคแล้วเพราะว่า160มันจะหารมันจะได้ประมาณ92 90เฮ้ย19.2แล้วตัวเกมมันจะปัดขึ้นเป็นบวก20ให้เราเลย
ครบยังอ่ะ ใครไม่มาปะ
เรามาละ
เด็กหนึ่งตัว
163
จะไปใส่เบสอ่ะ
โอเคตอนนี้อีเราได้168
นั้นผมเป็น คนที่สองดีกว่า
โอเคโอเค
งั้นเดี๋ยวผมโยนให้ จานแดง ถูกต้องไหม
ครับแล้วผมใช่ครับ
โอเค
แล้วผมจะโยนให้ กัปตันโลมา
ใช่ใช่ โอเค 169ละ
โอเค
หาของใส่
แต่ไป ขี้เกียจกลับเมืองไปซื้อเบส
แต่หลอกปกติก็ไม่ได้ใส่กันเบส
อันนี้เรารออะไร
รอ
อันนี้ขาดกูใช่ไหมโอเค
ตัว รอน่ะ
ผมจะ
ตัว14กดอ่ะ ไปนะ แทงมาแล้วโอเค
โอ้ยแหลกมากพูดจริงเมืองนี้
ครับถ้าคน เล่นเกมมายุค 90 2000 30 FPS ก็เล่นกันได้
เออ
ไม่ไงมันเป็นเกม มันต้องอัปเดตไหม <laughs> ผมบอกอย่างนี้นะ
เทครบแล้วเนาะเดี๋ยวนะตอนนี้อินเรา
ยังผมยังไม่ได้เทนะครับ
อย่างใช่ไหม ครับ
รถเลส ผมเทให้แล้วครับ
ครับ
โอ้ย
เอ๊ะเทแล้วเหรอมันสุด171
ยังครับ
เอายัง
ยังนะ โอเคส่งไปแล้วเอ้ยยังโอเคไล่แล้ว ไล่ส่งไปแล้วครับ
โอเค 194
อุ๊ยอะไรอ่ะไม่เห็นเสาไฟ เปิดเอฟเฟกต์ต่ำไม่เห็นเสาไฟเลยเหรอ
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปละ
เดี๋ยวมันจะเริ่มตีแล้วนะ
รู้แหลกเลยไม่ออก
10 คนครับ10 คน สวยไหมเนี่ยไม่สวยไง
บวกจ้า ตบห้า
มันตีไม่โดน
วาร์ปแล้ว หลังหอยครับ
โอ้โห มาตายพอดีเลย
ฮัลโหลว่าเออ
ไม่ได้วิ่ง
โอ้
โอ้
โอ้โหวิ่งมายิงละโอ้โห
โอ้ย อะไร
โอเคแหละตามมายิงกันถึงหลังหอย
ลังน้อย
เออลิงตัวไป
มิกกี้ตายไหม
ก็ดูตัวเอง
โลต่อเลยโอเคต่อเลยต่อเลย
ไม่ตาย
โตนะ
โซแล้ววิ่งวิ่งหน่อยนะเพราะเดี๋ยวมันจะวาร์ปมา
อ๋อเรื่องแบบเหรอ
โซแล้วขยับกันหน่อยนะ
อ๋อ
เฮ้ย
นี่ไง
เออ
นี่ไง โซปุ๊บแม่งวาร์ปเลย
เออเออเออ
ว่ามาหลังเลย
โอ้ตายนะ
ใช่ ต้องรอให้แทงแบบดึงได้อีกหน่อย
เออ
อยู่ไหนเนี่ยอ้าว
มิกกี้บอกว่าบวกแล้ว
อยู่ด้านหลัง
มิกกี้บอกว่าบวกแล้ว
ยังไม่มี
โอ้ย
อัพเลย
เดี๋ยวนะ มันยังไม่หันไปตีแทงอ้าววิกกี้ตายแล้ว
โอเคอ่ะมิกกี้หาย
มันยังไม่หันไปตีแทงเลย
สายปี
รีบาฟ
อ่ะ
รีบาฟ
นาที
รีบอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหกลางวง
ไอ้เต้เต้ โอ้โห
โอ้ย
หนึ่งหนึ่งมิกกี้หนึ่งหนึ่ง มิกกี้ตื่นมาหนึ่งก่อน
จะกดโซกลางวงเพื่อน
ใช่ อ่ะบับบับบับ น่าจะฟื้นกันหมดแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยเสา
เสา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบับได้บับบับได้เลย
อันนี้ตายเหรออ๋อจบพอดีนะครับ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ ย
เพื่อกระโดดมากลางหัวเพื่อน
ใครโซบอกหน่อยนะ จะได้เพื่อนจะได้วิ่งหนีทัน
เราขอกดโซนะ
เห็นไหมครับ
เราวิ่งหนีเลย
กดตัวแล้วเราต้องรอพักหนึ่งใช่ไหมให้มันวาร์ปมาหาก่อนที่เราค่อย
เราต้องวิ่งหนีไปก่อน
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวมันจะวาร์ปหาเพื่อน
เมื่อกี้วิ่งเข้าหาเพื่อน
ไปไหนอ่ะ
ออก
โอ้ย
เออแบงค์ลาก่อน
ดานิส
อันนี้โยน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 
แป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึงเฮ้ย
โอ้ย
โอ้โห
แดงจ้า
โยนให้จานแดงแล้วครับ
เดี๋ยวเขาตาย โซละ
โซล่าครับกดโซล่าครับ อ๋อ
โอเค
ตีพางๆแล้วกัน
มันแปลก
ไหนแคปอยู่ไหนโอเคโอเคโยนให้แคปแล้ว
อัพเลย
มัดหายอีกหาย
โอเค โยนอันนี้แล้ว
ทำไมอีกชั้นตีไม่โดนเนี่ยลืมอะไรเนี่ย
ๆอิดตีไม่เข้า
ตายแล้วตายแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเคครับ
เราตีไม่โดนเราลืมอะไร ก็ใส่ครบทุกอย่างนะทำไมตีไม่โดน
โรเล็ตจ้า
กดติดตัวเรียก
หมดแล้วครับ
โอ้ชิปล้วนอีกแล้ว
ไม่มีกี่ให้อยู่
เศษสัตว์เลี้ยง
อ๋อกี่คูณสองเลยไหม
ได้ลบ
โอ้ยมาเลย
เลเตอร์
มาเลย
แล้ว
อะไรนั่น
รู้อ่ะว่าไม่มีเสื้อใส่แบบ
กดเล่นตัวดิ
นี่คือไปควักแบบเสื้อซันโต้บวก7ตัวแบบ ฟรีเดย์เอาอะไรอะไรมาใส่ก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย